สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนจากโครงการสดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคนะคะ
สดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภค
ค่ะวันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่จากงานอนามัยและสุขาภิบาลนะคะ เชิญเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราตัวแทนจากโครงการสดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคนะคะ ดิฉันนางสาวกนิการชเนนหาค่ะ
ฉันนางสาวจันยาชัยเกตค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราจะมาสัมภาษณ์พี่ๆเจ้าหน้าที่งานอนามัยและสุขาภิบาลค่ะคือพี่
ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะพี่นางสาวทวีพรพันธ์สวัสดิ์นะคะเจ้าหน้าที่สุขศึกษานะคะทำงานปฏิบัติงานอยู่ที่งานสุขาภิบาลนะคะก็คืออยู่ที่มอลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ค่ะ
ค่ะสำหรับคำถามแรกที่เราจะมาสัมภาษณ์พี่นะคะคือเราเนี่ยควรรับประทานอาหารชนิดใดเพื่อส่งเสริมให้ร่างกายเจริญเติบโตได้เต็มที่
ก็เราควรจะเลือกรับประทานอาหารนะคะให้ครบห้าหมู่นะคะแล้วก็เช่นพวกผักผลไม้นะคะก็คือจะต้องเน้นเน้นพวกผักผลไม้แล้วก็งดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะไม่สูบบุหรี่แล้วก็ที่สำคัญคือการพักผ่อนให้เพียงพอนะคะค่ะ
ค่ะ แล้วการกินอย่างไรให้ถูกลักษณะคะ
อ๋อก็คือการกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะตามมาตรฐานของกรมอนามัยนะคะการกินกินร้อนก็คือการกินอาหารปรุงสุกใหม่นะคะร้อนๆก็จะไม่มีเชื้อโรคแล้วก็กินช้อนกลางก็คือคนไทยนะคะส่วนมากจะกินอาหารรวมกันเยอะแล้วการกินรวมกันแล้วใช้ไม่ได้ใช้ช้อนกลางเนี่ยเชื้อโรคมันจะผ่านในอาหารได้นะคะแล้วก็ป้องกันในการใช้ช้อนกลางตัดวงจรเชื้อโรคนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าคนไหนเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนการล้างมือล้างมือนี้คือก่อนกินเราก็ต้องล้างเพราะว่ามือเราสัมผัสเชื้อโรคจับตรงนู้นตรงนี้มาพอมาจับอาหารใส่ปากเชื้อโรคก็เข้านะคะเป็นการป้องกันคือการกินร้อนช้อนกลางล้างมือค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะวิธีใดนะคะที่เราสามารถรู้ว่าอาหารชนิดเนี้ยสดสะอาด
อืมก็คือหนึ่งต้องสังเกตนะคะก็มีสีรสชาตินะคะแล้วก็กลิ่นสีเราต้องดูมองว่าอาหารที่ปรุงสดใหม่จะต้องมีสีไม่จืดไม่ซีดนะคะสีต้องสดนะคะเช่นการผัดที่นำมาอุ่นปุ๊บสีมันจะจืดเราก็สังเกตได้เบื้องต้นนะคะแล้วก็รสชาติรสชาติพอชิมแล้วว่ารสชาติเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปไม่ใช่รสชาติเดิมอาจจะมีรสชาติเปรี้ยวเปรี้ยวขึ้นมาจี๊ดจ๊าดหรือว่ารสชาติที่เปลี่ยนแปลกไปจากเดิมนะคะแล้วก็อีกสุดท้ายก็คือกลิ่นกลิ่นที่เห็นสัมผัสได้เลยว่ากลิ่นมันมีกลิ่นเหม็น กลิ่นที่ไม่ใช่กลิ่นเดิมของมัน เช่นผัดกะเพราก็มีกลิ่นผัดกะเพราอย่างเงี้ยค่ะ สังเกตคร่าวๆสามอย่างคือสีรสกลิ่นค่ะ
ค่ะ แล้วมีมาตรการใดกับให้ร้านอาหาร มีความสดใหม่ทุกวันนะ
อืม ก็ในมอลัยนะคะมาตรการในการดูแลควบคุมในเรื่องของการสะอาดอาหารสะอาดปลอดภัยนะคะก็คือเราจะมีมาตรการโครงการตรวจโรงอาหารประจำปีนะคะปีหนึ่งเราสองครั้งแล้วก็ตรวจสุขภาพของแม่ค้าด้วยเพราะสุขภาพแม่ค้านี่ก็มีสิ่งจำเป็นในการนำเชื้อโรคมาสู่ผู้บริโภคนะคะหนึ่งเรามาดูที่ว่าการตรวจโรงอาหารปีละสองครั้งการตรวจโรงอาหารปีละสองครั้งก็คือเราจะเชิญนักวิชาการสาธารณสุขจากจังหวัดปทุมผู้ดูแลเนี่ยค่ะเข้ามาตรวจนะคะแล้วก็จะจัดรอบให้แม่ค้าโดยที่เราไม่บอกนะคะ เขามาตรวจปุ๊บแล้วเขาก็จะเอาผลไปตรวจแลบที่สำนักสาธารณสุขจังหวัดปทุมหลังจากนั้นเขาก็รายงานผลมาที่งานอนามัยเราพบสิ่งแปลกปลอมหรือว่าสิ่งที่ไหนมีสิ่งปนเปื้อนเราก็จะรายงานในสำนักงานที่ดูแลร้านอาหารอีกทีหนึ่งหลังจากนั้นเขาจะบันทึกถึงแม่ค้ามีการตักเตือนนะคะ ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ
ค่ะ ช่วยแนะนำให้นักศึกษาของเรานะคะได้รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่จะแนะนำได้อย่างไร
ก็ต้องขอบอกว่านักศึกษาวัยรุ่นปีหนึ่งถึงปีสี่เนี่ยเป็นช่วงวัยรุ่นที่ต้องใช้สมองนะคะใช้แรงแรงแรงกำลังเยอะควรจะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่นะคะแล้วก็ก็ขอย้ำอีกว่าก็ห้ามดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่าพวกนี้มันจะลดการความทรงจำอะไรเงี้ยจิตใจไม่ร่าเริงแล้วก็เน้นการออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพออะค่ะ นะคะ
ค่ะ แล้วมีความคิดอย่างไรกับการรับประทานอาหารของเด็กไทยคะ
ก็เด็กไทยยุคนี้นะคะก็มองว่าเป็นเด็กไทยที่ชอบชอบเลือกอาหารมาเลือกกินพวกอาหารจังก์ฟู้ดอาหารฟาสต์ฟู้ดเพราะว่ามันสะดวกนะคะแต่อาหารพวกนั้นก็ก่อโทษมากกว่าประโยชน์ถ้าจำเป็นจริงๆก็คือควรจะกินอาหารที่เป็นพื้นบ้านของไทยเราเองผัดกะเพราต้มข่าไก่ซึ่งมีประโยชน์มากกว่าอาหารพวกแอปเบอร์เกอร์ไก่ทอด เค เอฟ ซี พวกนี้มันก็จะมีผล เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพวกนี้มันสะสมไขมันเยอะนะคะเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ก็จะชอบเลือกรับประทานอาหารที่ตามใจชอบชอบสมัยนิยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ ก็
ค่ะสำหรับวันนี้ก็เรามาสัมภาษณ์กันแค่นี้ค่ะ คือขอบคุณวันนี้เราได้รับ
ความรู้
ประโยชน์ความรู้มากมายจากการ บริโภคหรือรับประทานอาหารในมหาวิทยาลัยของเรานะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love who we want. We can kiss who we want. We can screw who we want.
ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราเป็นตัวแทนของโครงการสดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคนะคะคือพวกเราจะมาสัมภาษณ์นักศึกษาที่รับประทานอาหารของโรงอาหารของเราค่ะว่ามีความสดใหม่ยังไงตามมาเลยค่ะ ค่ะรบกวนเวลาครู่ได้ไหมคะ ค่ะพวกเราขอเป็นตัวแทนจากโครงการโครงการสดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคนะคะคืออยากสัมภาษณ์ว่าคุณคิดว่าอาหารในโรงอาหารของเราเนี่ยมีความสดอร่อยทุกวันไหม
นี่เหรอ สดไหมวะ
อาหารที่คุณกินเนี่ยค่ะ
เขาทำเขาทำใหม่ทุกวันอย่างนี้ใช่ไหมไม่ใช่พวกผัก
อร่อยไหมสดไหม
น่าจะทำใหม่ทุกวันเพราะว่าเห็นร้านแรกนี่เขาก็หมดทุกวันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็น่าจะทำใหม่
อือฮึแล้วคุณคิดว่า อาหารที่คุณรับประทานทุกวันเนี่ยครบห้าหมู่หรือเปล่า
ครบนะ <laughs> ก็เราก็เลือกกินพวกผักพวกเนื้ออย่างงี้ใช่ไหมล่ะเออมันกินได้หลายอย่างใช่ไหมสามอย่างสองอย่างก็แล้วแต่แล้วแต่ละอย่างก็มี ไอ้นี่ส่วนประกอบหลายหลายอย่าง
ค่ะขอบคุณมากค่ะพวกเราขอรบกวนแค่นี้ค่ะเราขอเวลารบกวนทานอาหารสักครู่หนึ่งค่ะคือทางเราจะมาสัมภาษณ์ค่ะเกี่ยวกับ อาหารที่โรงอาหารของเราว่าคิดว่าอาหารในแต่ละวันเนี่ยมีความสะอาดปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนหรือเปล่า
อ๋อครับก็สำหรับตัวผมนะคิดว่ามันก็สะอาด มันจะก็คิดว่ามันสดแล้วก็สะอาดนะครับเพราะเห็นที่เขาขายหมดทุกวัน
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะกวนสักครู่หนึ่งนะคะคือทางเราอ่ะทำโครงการเกี่ยวกับสดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคนะคะจะมาสัมภาษณ์คุณว่า คุณคิดว่าอาหารของมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีความสดใหม่ทุกวันหรือเปล่าในความคิดของคุณค่ะ
ก็คิดว่าสดนะเพราะว่าเขาต้องไปซื้อของทุกวันแล้วดูแล้วว่า เขาไม่มีอาหารเหลือด้วยก็ต้อง
ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคือทางเราจากโครงการสดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคนะคะคือจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับ ว่าคุณคิดว่าอาหารหรือเครื่องดื่มอะไรต่างๆในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีความสด สะอาดทุกวันหรือเปล่า
ก็ คิดว่า เป็นบางวันนะคะไม่ได้ไม่น่าจะทุกวัน เพราะว่าบางที ร้านบางร้านเขาก็ แบบไม่จำเป็นต้องใช้วัตถุดิบที่ใหม่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณคิดว่าอาหารในโรงอาหารเนี่ยมีอาหารครบทั้งห้าหมู่หรือเปล่า
เป็นบางร้านนะคะแต่ส่วนใหญ่อะไม่ค่อยครบ
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ
เวลารับประทานอาหารสักครู่นะคะคือพวกเราจะมาถามว่าคุณคิดว่าอาหารในโรงอาหารของเราเนี่ยมีความสดปลอดภัยปลอดภัยแค่ไหน
ยังไม่มากพออะ ยังแบบว่าเหมือนอะ เหมือนความปลอดภัยมัน ยังไม่สูงพออะ เหมือนมีความสกปรกอยู่อะ
แรงค่ะ
คือแบบว่า ความสะอาดของแบบจานชามถ้วยช้อนอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเวลาเขาไปหยิบอะก็มีคราบแบบ ล้างไม่สะอาดอะช้อนอะ เราก็เลยไม่มั่นใจในความปลอดภัยของภาชนะด้วยแล้วก็อาหารก็เหมือนกัน แต่ว่าอาหารแบบบางร้านก็มีหลายร้านใช่ปะล่ะ บางร้านก็มีเส้นผมมีแบบ น้ำมูกก็มีนะ เออมัน
จริงเหรอคะ
มันก็เลยแบบสร้างความไม่มั่นใจให้กับผู้บริโภคอ่ะ เราก็เลยไม่มั่นใจในโรงอาหารเลยแต่เราก็กินนะเพราะว่าเราหิว
แต่เราก็กินใช่
ใช่ก็อยากให้ปรับปรุงบ้าง เกี่ยวปะ
เกี่ยวเกี่ยวเพราะว่ามันมีได้น้อยมันไม่สมราคา ไม่เป็นไรพูดเลยก็ได้
เรื่องแต่นะคะเรื่องแต่อาหารไม่ก็
เออ อะไรอีก แค่นี้
ขอบคุณมากนะคะ ขอเชิญทานอาหารตามสบาย ขอบคุณค่ะ บาย
It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love who we want. We can kiss who we want. We can screw what we want.